สวัสดีค่ะ จุ๊บเองค่ะ จากเพจพยาบาลฟรุ้งฟริ้ง วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับถุงน่องป้องกันเส้นเลือดขอดค่ะ ก็ทุกๆคนคงจะผ่านตากันมาบ้างเกี่ยวกับถุงน่องป้องกันเส้นเลือดขอดนะคะ ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ ใช้เป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ เดี๋ยวจุ๊บจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ก็วันนี้จะมาของ นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้ ค่ะ ก็จะเป็นของ Medical Medication Compression Stocking นะคะ ก็จะเป็นถุงน่องป้องกันเส้นเลือดขอดนะคะ ก็ เป็นของจุ๊บเอง นะคะ ก็ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ขายดีมากเลย แล้วก็มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ช่วงโควิดอะค่ะ แล้วก็ของขาดไปนะคะ ก็เลยไม่ได้นำเข้ามานะคะ ก็ มันจะมีแบบขนาด สองร้อย เดนกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เดนนะคะ เดนคืออะไรนะคะ เดนคือจะเป็นความหนาแน่นในการถักทอเส้นใยนะคะ ของถุงน่องเนาะ ก็เดี๋ยวจุ๊บเอาให้ดู อันนี้เป็นคู่ที่จุ๊บใส่ประจำนะคะ ใส่มาประมาณ สอง ปี น่าจะเกินอะเพราะว่าใส่มานานมากนะคะ ก็ นี่ค่ะ ก็จะเป็น ยี่ห้อนี้ เห็นกันไหมเอ่ย มันก็จะ made in Italy ค่ะ เห็นไหม ประมาณนี้ค่ะ ก็ตัว ตัวความหนามันก็จะหนามากค่ะ บางคนเขาก็จะเรียกมันว่าถุงน่องขาปลอมนะคะ เพราะว่าเวลาใส่แล้วมันก็จะหนา แต่ว่ามันจะช่วยในการ รัดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่แล้วมันก็จะแน่นมาก ถ้าดูความยืดใช่ไหม นี่คือตรงสะโพกนะคะ อันนี้คือยี่ห้ออยู่ด้านหลัง สะโพกก็จะเป็นแบบรอยก้นก็จะไม่แน่นจนเกินไปนะคะ ส่งตัวเป้าก็จะ ไม่อับชื้นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตาข่าย ตาข่ายแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่อับเนาะ จะไม่เจอปัญหาเกี่ยวกับใส่นานๆเช้าบ่ายดึก บางคนเวรเช้าบ่ายดึกควงเวรก็ ไม่เป็นไรไม่ต้องถอดก็ได้ ถอดเฉพาะเวลาใส่แบบเข้าห้องน้ำก็ถอดธรรมดาเหมือนกางเกงธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นความหนา ไม่ขาดแล้วก็ไม่รันนะคะ จะว่าไม่ไม่ขาดก็ขาดอยู่เนาะ แต่ว่ามันจะไม่รันอะคือถ้าถุงน่องคนปกติก็จะรันยาวไปเลยใช่ปะ แต่อันนี้ก็คือแบบขาดเฉพาะเป็นรูนั่นแหละ แล้วก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไป ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ส่วนการใช้งานก็คือว่าซักด้วยน้ำสบู่อ่อนๆนะคะ แล้วก็บิดแล้วก็ตากนะคะ สมควรจะมีสองคู่นะคะ เพราะว่าใส่สลับกันวันเว้นวันแล้วก็ซัก แล้วก็ตาก คือเพื่อนจุ๊บบางคนแบบมีคู่เดียวแล้วก็โยนด้วยความที่แบบ ลงเวรมาแล้วพรุ่งนี้อยากใส่ต่อแล้วก็โยนเข้าเครื่องซักผ้าแล้วมันก็จะสีเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสี อันนี้คือสี สีมีสองสีค่ะ เป็นสีเนื้ออ่อนกับเนื้อเข้ม อันนี้เป็นเนื้ออ่อนศูนย์สองนะคะ จุ๊บจะชอบใส่สีเนี่ย เพราะมันดูแบบเนียนๆขาวๆ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นสีเนื้อเข้ม อันนี้ไม่ค่อยใส่ มันจะเข้มอ่ะ เนี่ยค่ะ คือจุ๊บเป็นคนหน้าขาวแต่ว่าแขนขาดำ เวลาใส่แล้วมันก็จะไม่เข้ากับหน้า นี่คือสีเนื้อเข้มนะคะ ศูนย์สาม ความแตกต่างระหว่างเนื้ออ่อนกับเนื้อเข้มค่ะ แค่ต่างกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าบางคนก็จะชอบ ศูนย์สาม แต่ตัวจุ๊บเองชอบ ศูนย์สอง เพราะว่ามันค่อนข้างจะเข้ากัน อะไรแบบ แต่ถ้าดูจากแขนแล้วจุ๊บควรจะเป็น ศูนย์สาม หรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้ ก็ลองลองทำกันดูนะคะ เราเอ้ยลองลองซื้อหากันดูยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่แล้วจะไม่ปวดขาข้อดีนะคะ ก็คือไม่ปวดขา แล้วก็ปลายขาไม่บวมเวลาเราเดินเยอะๆ เราเป็นพยาบาลหรือครู อาชีพที่ยืนนานๆค่ะ เช่นธนาคารครูอาจารย์แอร์โฮสเตสนะคะ ก็แนะนำให้ใส่เนาะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราเป็นเส้นเลือดขอดขึ้นมาเราก็รักษายากค่ะ ต้องฉีดยาละลาย หรือไม่งั้นก็ต้องเข้าห้องผ่าตัดนะคะ โอเค เดี๋ยวจุ๊บจะอีกคลิปนึงจะทำเกี่ยวกับการสอนการใส่นะคะ ก็คงไม่ต้องใช้คำว่าสอนมั้ง คือคือว่าใส่ใส่ธรรมดาแหละค่ะ แต่มันจะมีวิธีการรัดแบบใส่ง่ายๆกับใส่ยากๆนานๆ ครั้งแรกที่แกะซองมา สมมติเราซื้อมาจะพอเราแกะซองปุ๊บ ลูกค้าก็จะบ่นว่า <laughs> คุณพยาบาลคะห้านาทียังใส่ไม่เสร็จเลยไปทำงานไม่ทัน <laughs> อันนี้พยาบาลไม่รู้จะช่วยยังไง ก็คือต้องตื่นมาใส่ก่อนล่วงหน้าสักห้านาทีอะไรเงี้ย แต่ถ้าใส่แบบจุ๊บใส่ประจำใช่ปะคะ ก็คือแป๊บเดียวประมาณนาทีสองนาทีเสร็จละ แล้วก็ใส่ไปทำงานได้เลย แล้วเวลาเรายืนเราจะไม่ปวดขายืน สองสาม ชั่วโมงเราจะไม่รู้สึกปวดขาเลยนะคะ อาจจะมีแบบล้าๆบ้าง แต่แบบขาไม่บวมเลย แล้วก็เส้นเลือดขอดเราจะไม่ได้เป็นมากกว่าเดิมนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย